สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง แตงไทย แตงไทยเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชีย แถวเชิงเขาหิมาลัย มีทั้งพันธุ์ผิวเรียบและผิวที่ไม่เรียบนะครับ เช่นแคนตาลูป แตงเปอร์เซีย แตงกวาอาร์เมเนีย โดยเป็นผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทุกภาคในประเทศไทยเรา เพราะปลูกง่ายทนทาน แข็งแรง และให้กำเนิดผลิตผลในช่วงหน้าร้อน ลักษณะของผลอ่อนจะมีสีเขียวและมีลายสีขาวพาดยาว เมื่อผลแก่เปลือกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ผิวจะเรียบเป็นมัน เนื้อด้านในของผลจะมีสีเหลืองอ่อนอมเขียว ให้กลิ่นหอม มีเมล็ดรูปแบนรีสีครีมจำนวนมาก แตงไทยจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพชนิดหนึ่ง อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี วิตามินอี ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม คาร์โบไฮเดรต เป็นต้น สำหรับประโยชน์ของแตงไทยนั้นก็ได้แก่การนำมากินเป็นผักสด จิ้มน้ำพริก หรือนำไปดอง รับประทานสดๆ หรือนำไปใช้ทำเป็นของหวาน เช่นน้ำปั่น ผลไม้แห้ง เป็นต้น สำหรับแตงไทยสรรพคุณในด้านการรักษาโรคนั้น ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ช่วยแก้เลือดกำเดาไหล แก้โรคดีซ่าน ขับปัสสาวะ แก้อาการไอ เป็นต้นนะครับ เรามาฟังนะครับประโยชน์ของแตงไทยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ใช้ในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส และช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่า สอง ช่วยลดความหยาบกร้านของผิวและรอยด่างดำต่างๆ สาม ช่วยในการชะลอวัยและลดการเกิดริ้วรอย สี่ หน้าใสไร้สิวด้วยแตงไทย ด้วยการใช้แตงไทยสุกครึ่งถ้วย นมสดครึ่งถ้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง นำมาผสมรวมกัน แล้วนำมาพอกทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ก่อนเข้านอน แล้วล้างออก ห้า มีฤทธิ์เย็น ช่วยในการดับกระหาย หก ช่วยคลายร้อน ขับเหงื่อ ลดอุณหภูมิของร่างกาย เจ็ด มีส่วนในการช่วยบำรุงหัวใจ แปด ช่วยบำรุงประสาทและสมอง เก้า วิตามินเอจากแตงไทยมีส่วนช่วยบำรุงรักษาตา สิบ ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ สิบเอ็ด ช่วยในการขับน้ำนมของมารดาให้นมบุตร สิบสอง ช่วยบรรเทาและแก้อาการไอ สิบสาม มีสารลดขมที่ช่วยในการอาเจียน สิบสี่ ช่วยรักษาผิวอักเสบ ด้วยการใช้แตงไทยสุกบดละเอียดครึ่งถ้วย นมสดครึ่งถ้วยผสมเข้ากัน จนได้เนื้อที่เข้มข้น แล้วนำมาพอกบริเวณผิวที่อักเสบทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก สิบห้า แก้โรคดีซ่าน สิบหก ช่วยรักษาและป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน สิบเจ็ด ช่วยแก้อาการเลือดกำเดาไหล สิบแปด รักษาแผลในจมูกด้วยการนำมาบดเป็นผงแล้วนำมาพ่น สิบเก้า ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ยี่สิบ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ยี่สิบเอ็ด ช่วยในการย่อยอาหาร ยี่สิบสอง รากนำมาต้มดื่ม ช่วยระบายท้อง ยี่สิบสาม เมล็ดของแตงไทยช่วยในการขับปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ช่วยรักษาโรคปัสสาวะอักเสบ ยี่สิบห้า เป็นทั้งผักและผลไม้ ถ้าอยู่ในช่วงผลอ่อนก็รับประทานเป็นผักสด หรือรับประทานเป็นผักจิ้มกับน้ำพริก ใช้เป็นเครื่องเคียงกินกับยำกับน้ำพริก ยี่สิบหก ถ้าสุกใช้รับประทานเป็นผลไม้ รสชุ่มเย็น นิยมรับประทานกับน้ำแข็งใส น้ำเชื่อม กะทิแตงไทย ยี่สิบเจ็ด นำมาแปรรูปใช้ทำเป็นของหวาน เช่น น้ำปั่น น้ำกะทิแตงไทย ผลไม้แห้ง แยมแตงไทย และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือลอดช่องแตงไทยนะครับ อันนี้ยุ้ยชอบมากเลยครับ ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับประโยชน์ของแตงไทยนะครับ ก็ยังมีประโยชน์นะครับ เพราะยุ้ยก็กินตั้งแต่เด็ก ยุ้ยก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าแตงไทยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ครับ คลิปนี้ยุ้ยขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ